สำหรับ AirPods Buyer Guide ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ก็จะมี AirPods 4 ตัวธรรมดานะครับ AirPods 4 พร้อมระบบตัดเสียงรบกวน แล้วก็ AirPods Pro 2 อันนี้อิงตามที่ Apple วางขายหน้าร้านเลยนะครับ 3 รุ่นนี้ก็ ราคาแตกต่างกัน ถ้าพูดถึง ราคาที่ Apple วางจำหน่าย ตัวนี้นะครับ AirPods 4 เฉยๆเนี่ย 4,990 บาทนะครับ AirPods 4 ที่มีตัดเสียงรบกวนหรือมี ANC ตัวนี้จะ 6,490 บาท แล้วก็ราคาสูงสุดตัวนี้ก็จะเป็น AirPods Pro 2 นะครับ พอร์ตชาร์จเป็น Type C แล้ว ราคาที่ Apple ตั้งเนี่ยประมาณ 8,990 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อทางช่องทางออนไลน์อ่ะ เช่นแบบใน Shopee ที่เป็นร้าน Official เนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัว Pro 2 เนี่ยผมเจอแบบเอาแบบไม่ต้องมีอีเวนต์อะไรนะครับ มีใส่โค้ดประจำวันเนี่ยโค้ดร้านสุดคุ้มอะไรของเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่ 8,000 นะ ประมาณ 6,000 นิดๆเท่านั้นเองถ้าเกิดว่า โค้ดแรงๆหน่อยอาจจะลงไปได้ต่ำกว่านั้นสัก 5,000 กว่าบาทก็มีสิทธิ์ไปถึงสำหรับตัว AirPods Pro 2 นะครับ ส่วน AirPods 4 กับ 4 ANC ก็ราคาลดหลั่นกันไปตามโค้ดนะครับบอกถ้าเกิดว่าซื้อกับทาง Apple เอง ก็จะได้ในเรื่องของ ไปดูที่ช็อปได้นะครับ หรือซื้อกับทาง Apple เองมันก็จะมีในเรื่องของการสลัก ที่บริเวณตัวเคสถ้าเกิดว่าอยากจะใช้การสลักเนี่ย ต้องซื้อทาง Apple เท่านั้น แต่ถ้าเกิดคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาของเราอ่ะแค่รู้สึกว่าแบบอยากจะได้ AirPods มาใช้งานไม่ได้อยากต้องลองของจริงหรือจริงไปลองที่ร้านสั่งออนไลน์ราคาถูกกว่าแน่นอนนะครับ วันนี้จะมาทำ Buyer Guide ว่าใครเหมาะกับรุ่นไหนและแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับ เอาให้ง่ายสุดเลย AirPods เนี่ย สองตัวเนี้ย ถ้าเป็น 4 กับ 4 ANC เนี่ยให้มองว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ส่วน Pro เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถูก อัปเกรดขึ้นมาในทุกๆด้าน ความแตกต่างคืออะไรนะครับ พวก AirPods 4 แล้วกัน เวลาที่เราดูตัวมันเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ earbud นะครับ เป็นหูฟัง earbud ก็คือเราลักษณะของการใช้งานคือเราจะเอาตัว หูฟังเนี่ยใส่ไปที่หูเราตรงๆนะครับ มันก็จะเรื่องของเสียงเรื่องของความกระชับก็จะขึ้นอยู่กับ ว่ารูปหูของเราเนี่ยรูปใบหูของเรากับตัวมันเนี่ย match กันหรือเปล่านะครับ ก็เลือกตัว Apple เองเขาก็บอกว่าเขาไปพัฒนามานะครับ ตัว AirPods 4 แล้วก็ 4 ANC เนี่ยเขาบอกว่าเขาไป ปรับ shape มันนิดนึงจากตัวเดิมจาก AirPods 3 ให้มันสามารถเข้ากับใบหูของหลาย ๆ คนได้ดีมากขึ้น ส่วนตัวผมเองลองใช้งานก็รู้สึกว่าจริงนะ เพราะว่าตอนใส่ตัว 3 ผมว่ามันไม่ได้กระชับเท่ากับ 4 แต่ความกระชับของ AirPods 4 ในมุมผมก็ยังไม่เท่าตัว Pro แต่ว่าก่อนจะไปถึงตัวนั้น เปรียบเทียบไอ้2ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ 4,990 บาท ตัวนี้ 6,490 บาทนะครับ ส่วนต่างห่างกันประมาณพันนิดๆ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างแรกถ้ารู้จากเคสนะครับ เคสเนี่ย มันจะเห็นผลง่ายๆเลยก็คือเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ถ้าเป็น 4 มันจะมีแค่ตัวเคสเฉยๆนะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จที่เป็น Type C แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเลย มันจะแบบมินิมอลสุดๆเลย เพราะตัวนี้เรื่องของปุ่มที่เอาไว้ใช้ pairing เองเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาใช้การแตะ 2 ครั้งแทนนะครับ ไม่มีไฟบอกสถานะใดๆสำหรับตัว AirPods 4 รุ่นธรรมดา แต่ถ้าเป็น 4 ANC เนี่ยมันจะมีไฟบอกสถานะ อันนี้ก็สามารถชาร์จไร้สายได้นะครับ รองรับการชาร์จไร้สายจะใช้แท่นชาร์จ Apple Watch ก็ได้นะครับ หรือจะวางมาไปบนในตัว Qi Wireless ก็ได้เหมือนกันนะครับ มีไมโครโฟน มีลำโพงมาให้ ทุกคนจะรู้สึกว่าจะมีลำโพงไว้ทำไมใช่ไหมลำโพงก็จะใช้บอกสถานะในการชาร์จต่างๆ หรือในกรณีที่เราตามหา AirPods ด้วยตัว Find My เนี่ย 4 ANC เนี่ยมันจะใช้ตัวชิป Ultra Wideband ข้างในคอยส่งสัญญาณ แล้วเวลาที่เราสั่งให้ตัวเคสมันส่งเสียง มันก็จะส่งเสียงออกมาได้ ตัวนี้เวลาชาร์จก็จะมีเสียงด้วยก็จะบอกสถานะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับ จากส่วนต่าง แล้วก็ ในเรื่องของตัวฟังก์ชัน 2 ตัวนี้จะต่างกันแค่ว่าไอ้นี่มีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active Noise Cancellation ไอ้ตัวนี้ไม่มีนะครับ อธิบายให้ง่าย ตัวนี้เป็น AirPods ธรรมดา หน้าตามันคือหูฟังเหมือนกับที่ ถ้าเราย้อนกลับไปตอน EarPods ที่เป็นหูฟังมีสาย ตัวนี้ก็คือเป็นแค่หูฟังของ Apple ที่เป็นรุ่นไร้สายตัวเริ่มต้นตัวเบสิกเลยนะครับ แค่นั้นเองมีการปรับแค่ปรับเรื่องของดีไซน์ให้มันกระชับขึ้นนะครับ มีในเรื่องของ ตัว รูระบายอากาศลดความดันในการที่ระหว่างในรูหูระหว่างที่เราใส่ตัวหูฟังเข้าไป ก็ข้อดีก็คือสวมใส่กระชับมากขึ้นนะครับ แนวเสียงของทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้งตัว 4 และ 4 ANC โดยรวมผมว่าประมาณ 90%เสียงมันเหมือนกันนะครับ อาจจะมีข้อได้เปรียบของตัว ANC ตรงที่ว่าเสียงเบสอะไรจะดีกว่า ด้วยความที่เขาตัดเสียงรบกวนได้นะครับ แต่ว่าระบบตัดเสียงรบกวนเนี่ยเขาก็จะใช้การปล่อยคลื่นเสียงมาหักล้างกันนะครับ ก็คือมันจะตัดได้แค่เฉพาะเสียงที่เป็นเสียง ambient น่ะคลื่นความถี่ที่ต่ำประมาณนึงไม่ได้เป็นแบบสมมุติว่า มีเสียงคนคุยเนี่ยจะทะลุ ANC เข้ามาเลย หรือถ้าเป็นเสียงเครื่องดนตรี หรือเป็นเสียงแบบเสียงเคาะระฆังแหลมๆหน่อยแก้งๆหรือว่าเสียงเคาะพวกเครื่องทองเหลืองเนี่ยจะทะลุเข้ามาเลยในระบบ ANC ของตัวนี้นะครับ โดยรวมมันก็คือ AirPods 4 คือ AirPods ตัว Basic ส่วน 4 ANC คือ AirPods 4 ที่เพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนเข้ามาแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า 2 ตัวนี้ซื้อรุ่นไหนดีอยู่ที่งบประมาณนะครับ ถ้ามีงบจำกัดหน่อย แล้วก็ไม่ได้ใช้นอกสถานที่บ่อยนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นใช้ในบ้านใช้ในออฟฟิศก็ได้กรณีที่ต้องเปิดเพลงไปด้วยนะสมมติว่าเปิดเพลงทำงานแล้วกัน หรือว่าจะใช้ในการวิดีโอคอลในพื้นที่ที่มันค่อนข้างเงียบไม่ใช่เช่นแบบสมมติจะไปวิดีโอคอลในร้านกาแฟใช้ตัวนี้บางทีอาจจะสู้เสียง ambient ไม่ไหวนะครับ ส่วนรุ่นนี้ AirPods 4 ANC ก็จะเพิ่มฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนมา มันก็จะตัดพวกสมมุติว่าเราไปใส่เดินออกกำลังกายริมถนน ก็จะตัดพวกเสียงเครื่องยนต์ที่มันแบบเป็นเสียงรถ เสียง จอกแจกจอแจได้นะครับ หรือว่าใช้งานบน BTS ก็จะเงียบขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใช้งานบน BTS แล้วคนข้างๆคุยเสียงดังก็ทะลุเข้ามานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้กัน เสียงในเรื่องของย่านกลางนะครับ ในเรื่องของเสียงอยู่ในลักษณะเดียวกันก็คือเป็นโทนเสียงแบบสไตล์ Apple นะครับ คือถ้ามองว่าทุกด้าน เป็นคะแนนเต็ม 10 ผมว่าไอ้ตัวนี้มันจะ overall อยู่ประมาณ 6-7 เท่านั้นเองนะครับ เรื่องของเสียงเบสมีไหม ผมบอกเลยว่า AirPods 4 และ 4 ANC มีเสียงเบสเหมือนกันทั้งคู่นะครับ คือจริงๆ หูฟังอ่ะมันสามารถให้เสียงตามระดับคลื่นเสียงที่มันรองรับ ซึ่งในความเสียงย่านต่างๆ ที่มันรองรับเนี่ยมันรับทุกย่านอยู่แล้วนะครับ ย่านต่ำย่านกลาง ย่านสูง เพียงแต่ว่า ในเรื่องของตัวเสียงเบสเนี่ยพอเป็นหูฟังแบบ earbud เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขหนึ่งอย่างคือเรื่องของความฟิตหรือว่าความพอดีของตัวหูฟังกับใบหูของเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใส่แล้วมันแนบมาก มันก็จะได้ยินเสียงเบสกรณีที่เราเปิดเพลงที่มันมีเสียงเบส เช่น สมมติผมฟัง The Weeknd อย่างเงี้ย หลายๆเพลงของเขาก็เอ้ยมันก็เบสพอได้อยู่นะ มันยังพอบึ๊บปั๊บอยู่ หรือบางทีผมไปเดินออกกำลังกายในลู่วิ่งอย่างเงี้ย ผมเปิดไทยรีมิกซ์เพลงไทยรีมิกซ์เนี่ยมันก็จะมีเสียงเบสบึ้มปั๊มอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะแบบไม่ได้มันระดับที่แบบหูสั่น แต่ว่ามันก็สัมผัสได้ว่ามันมีเสียงเบสนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะ ใส่แนบมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัว AirPods 4 นะครับ สรุปก็คือ AirPods 4 เนี่ย ถ้ามีงบจำกัดก็ 4 ธรรมดา ถ้ามีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยอยากได้ฟังก์ชันเพิ่มเติม แล้วมองว่าอาจจะใช้งานหลากหลายหน่อยเดินทางด้วยสาธารณะก็ 4 ANC นะครับ เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างเหมาะสมกับราคา 6,490 บาท หรือว่าใน Shopee อาจจะราคาถูกกว่านั้นนะครับ จริงๆเนี่ยผมว่าหลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ได้สนใจว่า 4 กับ 4 ANC หรอกครับ ผมว่าเน้นตัวนี้แหละเป็นตัวไฮไลท์เลยก็คือ AirPods 4 ANC กับ AirPods Pro 2 อ้าวในเมื่อตัวนี้ตัดเสียงรบกวนได้แล้วทำไมต้องซื้อ Pro 2 ที่แบบ มันเก่ากว่า ราคามันก็สูงกว่าใช่ไหมตัวนี้ราคาตั้ง 8,990 ตัวนี้ 6,490 บาทห่างกัน 2,000 กว่าบาทเลยนะ เพราะฉะนั้นมันมี budget ส่วนต่างค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูความแตกต่างก่อนว่ามันคืออะไรกันบ้างนะครับ เรื่องของดีไซน์เคสเนี่ย AirPods 4 ANC เนี่ยกระทัดรัดกว่านะ เพื่อนๆดูเทียบกับนิ้วผมก็ได้อ่านนิ้วเนี่ย 4 ANC นี่ถ้าวางบนนิ้วผมแบบแนวนี้ดีกว่าเนาะ เห็นปะยังเหลือข้อนิ้วสุดท้ายอยู่เลยนะครับ ก็จะพกพาสะดวกกว่าน้ำหนักเบากว่าด้วย ในขณะที่ตัว Pro เห็นปะ มันกินพื้นที่ข้อนิ้วสุดท้ายผมไปแล้วนะครับ มันยาวกว่า มันน้ำหนักเยอะกว่า น้ำหนักของตัวเคส มากกว่าด้วยนะครับ ตัว Pro เช่นเดียวกันกับตัว หูฟังเองนะครับ หูฟังเห็นปะถ้าเราดูเทียบกันจะเห็นเลยว่ามันต่างกันนะครับ 4เนี่ยผมบอกว่าเป็นหูฟังแบบ earbud เพราะฉะนั้น AirPods Pro 2 เนี่ยมันจะเป็นแบบ in ear แล้วนะครับ in ear ก็จะเป็นหูฟังที่เวลาลักษณะการใส่ก็คือมันจะมีจุกซิลิโคนอันนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อมาก็จะมีจุกซิลิโคนให้เลือกหลายไซส์เปลี่ยนได้ตาม ความฟิตของรูหูของเรา แล้วก็จะมีโปรแกรมพวก fit test อยู่ในตัวมันเองด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เอาจุกหูฟังเนี่ยใส่เข้าไปในหูของเรา ข้อดีคือ มันใส่ได้แนบกว่านะครับ แล้วมันทำให้เสียงที่ออกจากตัวไดอะแฟรมตรงนี้ มันวิ่งตรงเข้าไปที่หูเราได้ดีกว่า เพราะฉะนั้น โดยพื้นฐานแล้วนะครับ In Ear เนี่ย มันจะให้เสียงที่ครบ มากกว่า Earbud อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยด้วยตัวลักษณะทางกายภาพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้ 2 ตัวนี้ มันจะเป็นเทคโนโลยีชิปเดียวกัน เทคโนโลยี driver จะไม่ได้ต่างกันมาก แต่ AirPods Pro 2 จะให้เสียงที่ ครบถ้วนกว่า เสียงเบสเนี่ย ลงได้ลึกกว่านะครับ Deep Bass เนี่ยสัมผัสได้ ตัวนี้อาจจะแบบ Deep Bass จางๆ ไอ้ตัวนี้มานะครับ Upper Bass มา Middle Bass มีนะครับสำหรับตัว AirPods Pro 2 ขึ้นอยู่กับเพลงแล้วกัน คือ Apple มันทำหูฟังที่มันจูนมากลางๆหมดเลยนะครับ แล้วก็มันจะโดดเด่นมากถ้าสมมุติว่าทำงานร่วมกับ Ecosystem ของเขา เช่น เราเอา AirPods 4 หรือ AirPods Pro 2 ไปดู วิดีโอผ่านตัว Apple TV มีตัว Spatial Audio มีตัว Dolby Atmos อันนี้การจำลองเสียงก็จะสมจริงมากๆนะครับ หรือเอาไปฟังเพลงผ่าน Apple Music เอง มันก็จะปรับจูนตัว Apple Music อะ ให้มัน match กับตัว AirPods Pro 2 ก็ AirPods 4 ได้ดีกว่าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้งาน AirPods กับ iPhone มันจะได้เปรียบการใช้งาน AirPods ร่วมกับ Android ถามว่าใช้งานร่วมกันได้ไหมได้นะครับ เพียงแต่ว่าศักยภาพที่รีดออกมาเนี่ย ถ้ามันจับคู่กับ iPhone กับ iPad กับ Mac เนี่ยจะทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับเอาละทีนี้เรามาดูเรื่องของการสวมใส่กันบ้างนะครับ การสวมใส่เนี่ยที่บอกไปว่า ตัว AirPods Pro 2 เนี่ยนะครับเขาเป็น In-Ear เพราะฉะนั้นบางคนที่ใส่ In-Ear ไม่ได้ ก็อาจจะ ต้องข้ามตัวนี้ไปเลย อาจจะต้องใช้แค่ตัว AirPods 4 หรือข้ามไปใช้ AirPods Max ที่เป็นหูฟังแบบครอบหูไปเลย เพราะว่าบางคนใส่แล้วมันอึดอัดจริงๆนะครับในขณะเดียวกันก็จะมีบางคนที่รูหูอ่ะบริเวณใบหูข้างในอ่ะบางที หูอาจจะแข็งนิดนึงแล้วก็ รูหูมีขนาดที่เล็กนะครับ บางทีใส่ตัวนี้นานๆก็จะเกิดอาการเจ็บหูได้ เขาก็จะเน้นมาใส่ตัว AirPods Pro 2 ซึ่งอันนี้นะครับผมไม่สามารถระบุได้จริงๆว่ามันเหมาะกับใคร แนะนำว่าไปลองดูก่อนนะครับ ถ้าไปลองแล้วใส่ Pro 2 ได้แล้วงบถึง Pro 2 AirPods Pro 2 เนี่ยเสียงดีกว่านะครับ ฟีเจอร์ฟังก์ชันโดยรวมสูงกว่าตัว AirPods 4 ANC ด้วยนะครับ ถามว่าสูงกว่าอย่างไรก็เอาง่ายๆเรื่องของการควบคุมนะครับ AirPods เนี่ยวิธีการควบคุมโดยพื้นฐานคือเป็นการบีบใช่ไหมครับ มันจะบีบ 1 ครั้งบีบ 2 ครั้งบีบ 3 ครั้งทำได้หมด บีบค้างเรียก Siri ตรงนี้ทำได้ แต่สิ่งที่ตัว AirPods Pro 2 เพิ่มเติมขึ้นมา คือฟังก์ชันที่ตัว AirPods 4 ทำได้เนี่ย Pro 2 มันทำได้ แต่สิ่งที่มันทำได้เพิ่มคือการถูบริเวณตรงนี้ ถ้าไถขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเร่งเสียง ไถลงจะเป็นการลดเสียง ซึ่งอันนี้ทำได้แค่ตัว AirPods Pro 2 AirPods 4 ANC ยังทำไม่ได้นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของตัวระบบตัดเสียงรบกวน จริงอยู่ทั้ง 2 รุ่นมีระบบตัดเสียงรบกวนเหมือนกัน แต่ระบบตัดเสียงรบกวนของ AirPods Pro 2 จะทำได้ดีกว่า และตัดได้ครบในทุกย่าน 1 คือมันเป็นระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Pro ซึ่งมันจะกักฟังก์ชันพวกนี้ไว้ให้ตัว Pro อยู่แล้วนะครับ 2 คือลักษณะทางกายภาพ อย่างที่ผมได้บอกไปมันมีจุกหูฟังตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยไอจุกหูฟังตรงนี้ซีลเสียงภายนอกได้ในระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งมันมี Active Noise Cancellation ที่ตัดที่เป็นคลื่นตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปได้เนี่ยเท่ากับว่าคลื่นความถี่สูง เสียงย่านสูง ย่านกลาง ตัดได้แน่นอนแล้วเสียงย่านต่ำตัดด้วย ANC ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ใส่ปุ๊บมันจะเงียบเลยทำให้ในภาพรวมการตัดเสียงรบกวนเนี่ยจะทำได้ดีกว่า สมมุติว่าใส่ 2 อันนี้ขึ้นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ AirPods Pro 2 กับ AirPods 4 เนี่ย AirPods 4 เนี่ยโอเคเสียงรถไฟฟ้าถูไปกับราง หรือว่าบางคนนั่งพวกรถไฟฟ้าโมโนเรลมันจะเป็นเสียงยางใช่ไหมไม่ได้ยินนะครับไอ้นี่ก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่ามีเสียงประกาศสถานีต่อไปสถานีอย่างเงี้ย AirPods Pro 2 เนี่ยไม่ได้ยินนะครับถ้าเกิดว่าเปิด ANC ไว้มันเงียบทุกอย่างเงียบกริบเลยยิ่งเปิดเพลงก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับส่วนตัวเนี้ย เปิด ANC ไว้แล้วมีเสียงประกาศ2สถานีสถานีถัดไปอะไรอย่างเงี้ยยังพอได้ยินอยู่ หรือถ้าเกิดว่ายืนบนรถไฟฟ้าแน่นๆ คนข้างๆ เริ่มคุยเสียงดัง หรือว่าคุยกันปกติเนี่ย ไอตัวเนี้ยเปิดตัดเสียงรบกวนแต่ว่าเสียงคนน่ะทะลุเข้ามาเลยนะครับ ในขณะที่ AirPods Pro 2 จะไม่ได้ยินอะไรเลย หรือจะเป็นการเดินริมท้องถนนนะครับไอ้ที่เนี้ยถ้าเป็นเสียงยางรถเสียงลมอะไรในระดับที่มันแบบรถไม่ได้ขับเร็วมาก เช่นเราเดินริมถนนที่รถมันค่อนข้างติดอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะตัดเสียงได้ดี ตัวนี้ก็ตัดได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินบนถนนที่รถมันวิ่งด้วยความเร็วแบบเฉลี่ยสัก60-70 กิโลเมตรอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยจะมีเสียงแบบอย่างอื่นเข้ามาเริ่มมีเสียงอื่นเข้ามาแล้วเสียงลมที่มันแบบ แรงๆมากๆจะเริ่มเข้ามา ในขณะที่ตัว Pro 2 จะตัดได้เนียนกว่านะครับ โดยรวมก็คือมันจะเป็น step แล้วกัน สมมติว่าเอา 3 รุ่นนี้มาเทียบกันเรื่องการตัดเสียงรบกวนใช่ไหม ไอ้นี่ไม่ตัดเลย สมมติว่าอันนี้เต็ม 10 คะแนน ไอ้นี่จะตัดประมาณสัก 5 คะแนน ส่วนตัวนี้ผมว่าตัดประมาณ 8-9 คะแนน ยังไม่ถึง 10 เพราะว่าก็มีหลาย ๆ รุ่นที่ตัดได้ดีกว่านี้นะครับ ไม่ได้เงียบขนาดนั้น อ๋อแล้วก็ในเรื่องการสวมใส่นะครับ ผมบอกว่า AirPods Pro 2 เนี่ย บางคนที่ใส่ in-ear ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะแบบบางคนที่ใส่ in-ear แล้วบอกว่ามันอึดอัดเนี่ย จริง ๆ อยากให้เปิดใจรอมันก่อน เพราะว่า Apple เองเนี่ยมันก็พยายามปรับ ตัว AirPods Pro 2 ให้คนที่บอกว่าใส่ in-ear แล้วมันอึดอัดเนี่ยใส่ได้สบายขึ้น มันจะมีทั้งแบบ ช่องระบายแรงดันในหูนะครับ ตรงนี้ตรงแถวๆตรงนี้ก็จะช่วยได้ มันจะเป็น in-ear ที่ สัมผัสในการใส่อ่ะมันไม่ได้เหมือน in-ear ขนาดนั้นอ่ะมันจะเป็น feel earbud เพิ่มจุกขึ้นมาก็จริงๆก็ in-ear แหละเพียงแต่ว่ามันมีการระบายในเรื่องของแรงดันในหูค่อนข้างดีประมาณหนึ่งเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใส่แล้วอึดอัดจริงๆเปิดโหมดไอ้ที่มันรับเสียงข้างนอกโหมด awareness เนี่ย conversation awareness หรือว่าเปิดโหมดที่มันรับเสียงข้างนอกเข้ามามันก็จะทำให้ใส่ได้สบายขึ้นนะครับ ถัดมานะครับผมว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเอา AirPods ไปใช้แล้วก็ลังเลจริงๆตอนผมรีวิว AirPods 4 มีหลายคนมาถามเพิ่มเติมนะครับวันนี้ตอบให้เลยแล้วกันผมไป test มาแล้ว ใส่ออกกำลังกายได้ไหมนะครับทั้ง2รุ่นกันน้ำ IP54 เพราะฉะนั้นเรื่องของเหงื่ออะไรพวกนี้หรือแม้แต่วิ่งกลางฝนปรอยๆก็ยังทำอันตรายมาไม่ได้นะครับถือว่าป้องกันได้แหละเพียงแต่ว่าตอนที่ใช้เสร็จแล้วรบกวนแบบว่าเช็ดทำความสะอาดนิดนึงอย่าเพิ่งใส่ลงไปตรงๆเพราะว่าผมเคยแบบใส่เดินใส่ที่มันเลอะเหงื่อนี่แหละแล้วก็เก็บเลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไปเกิดออกไซด์บริเวณชาร์จข้างล่างมันเลยทำให้ใช้ไปนานๆแล้วมันชาร์จไม่เข้านะครับก็แก้ปัญหาด้วยการเช็ดให้แห้งก่อนทำความสะอาดก่อนที่จะเก็บทุกครั้งก็จะยืดอายุการใช้งานได้นะครับทีนี้คำถามที่ว่า ใส่ออกกำลังกายได้ไหมนะตอนนี้ฮิตกันที่สุดก็น่าจะเป็นวิ่งกับเดินเนาะ AirPods Pro 2 ผมลองทั้งวิ่งทั้งเดินแล้วนะครับผมไม่ได้วิ่งเร็วหรอกก็วิ่งประมาณเพส6 7 8 ส่วนใหญ่ถ้าวิ่งนะ6 7 8 ไม่เกินนี้ผมก็ไม่ได้วิ่งเร็วมาก ไอเนี้ยไม่หลุดนะครับก็กระชับเลยต่อให้แบบวิ่งไป นานแล้วอ่ะเริ่มมีเหงื่อออกแล้วก็ยังคงกระชับอยู่สำหรับตัว AirPods Pro 2 ในการวิ่งที่แบบไม่ได้เร็วมากเพจ6เพจ7เพจ8ประมาณนี้นะครับถ้ายิ่งใส่เดินโอ้สบายเลยนะครับใส่เดินนี่ติดหูตลอดเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องวิ่งเร็วกว่านั้นผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะอาจจะต้องไปลองหาพวกหูฟังที่มันคล้องหลังใบหูเพิ่มเติมให้มันกระชับมากขึ้นแล้วกันถ้าเกิดจะวิ่งให้มันเร็วกว่านั้นบางทีอาจจะมีเรื่องของการสั่นสะเทือนด้วยหรืออาจจะทำให้มันหลุดไปได้นะครับส่วน AirPods 4 ANC ถ้าใส่เดินนะครับใส่เดินส่วนใหญ่เดินจนถึงเดินเร็วเนี่ยก็จะประมาณเพสสัก ถ้าเทียบเป็นเพสมันก็จะประมาณ13 12 11 10ประมาณนี้ผมว่าไม่หลุดนะครับใส่ได้สบายเลย แต่ถ้าต้องการเดินให้มันเร็วแบบเดินเร็วขึ้นน่ะกึ่งวิ่งแล้วอ่ะประมาณสักแบบเพสต่ำกว่า9ลงไปหรือจริงๆถ้าวิ่งเนี่ยเพสสัก8สัก7เนี่ยมันจะเสียวๆที่มันจะ หล่นออกมาจากหูคือจริงๆผมลองนะเพส8ผมลองวิ่งในสวนสาธารณะ มันก็เหมือนจะหลุดนะแต่มันก็ไม่หลุดเพียงแต่ว่ามันจะเสียบุคลิกอะเวลาเราจะวิ่งวิ่งไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะหลุดเพราะว่าเราเอานิ้วไปดันมันเข้าดันมันเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบเราไม่สามารถโฟกัสการออกกำลังกายได้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าจะไปใส่วิ่งจริงผมแนะนำเป็นตัว Pro นะหรือจะซื้อเป็นแบบ Beats ก็ได้ Beats ที่เป็น sub-brand ของทาง Apple อีกทีหนึ่งอะ ที่มันจะออกแบบมาสำหรับการออกกำลังกายมากกว่ามีแบบเรื่องของการใส่ที่มันกระชับมากกว่านะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าใส่เดินใส่เดินลู่ได้แต่ถ้าวิ่งผมไม่แนะนำหรืออาจจะใส่แค่ออกกำลังกายยกน้ำหนักในฟิตเนสเนี่ยเล่นเครื่อง weight training ต่างๆตัวนี้ก็โอเคอยู่แต่ถ้ามีการขยับเขยื้อนตัวมากๆมันก็อาจจะไม่ได้กระชับขนาดนั้นยิ่งเวลาที่เหงื่อออกก็จะมีอาการที่มันแบบ หลุดๆได้นะครับกับอีกหนึ่งอย่างที่ผมไปเจอมาตอนที่เอาไปใส่ออกกำลังกายก็คือ ระบบตัดเสียงรบกวนของ2ตัวนี้ ด้วยความที่มันทำงานไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เขาจะมี ฮาร์ดแวร์ที่เป็นจุกหูฟังช่วยอยู่1 step แล้วก็จะมีตัว ANC คอยตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๊บเปิดตัดเสียงรบกวนเราไปขยับก้านขยับตัวมันให้มันกระชับตัว Pro 2 เนี่ยก็ไม่เป็นอะไรก็จะปกติดีมันก็จะขยับเขยื้อนตามปกติของมันนะครับแต่พอเป็นตัว AirPods 4 ANC ผมไปใส่ออกกำลังกาย ในสวนสาธารณะใช่ไหมครับแล้วก็บางทีเดินเดินไปพอเหงื่อมันเริ่มออกมันก็จะเริ่มแบบ ถลายแล้วก็จะต้องดันมันเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เหมือนมันจะต้องปรับจูนทุกครั้งที่เราขยับตัวหูฟังเพราะฉะนั้นมันจะสมมติฟังเพลงอยู่เงี้ย มันจะพอเราขยับหูฟังปุ๊บมันจะเกิดอาการแบบเหมือนกับเสียงมันวูบไปนิดนึงเหมือนมันแบบพยายามจูนคลื่นอีกรอบนึงเพื่อที่จะแบบให้มันตัดเสียงได้ดีที่สุดก็จะบางทีหลายๆครั้งติดกันเกิดอาการรำคาญเหมือนกันนะแบบบางทีฟังเพลงอยู่เพลงกำลังมันเลยแต่ว่ามันจะหลุดเราก็เอามือไปจับมันใช่ไหม มันก็จะเหมือนปรับจูนครั้งหนึ่งก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมถ้าสายออกกำลังกายนะ ผมว่าก็ AirPods Pro 2 แล้วกันนะครับถ้าเกิดออกกำลังกายเรื่องแบบวิ่งด้วยปั่นจักรยานนี้ AirPods Pro 2 น่าจะกระชับในการใช้งานมากกว่านะครับ ปิดท้ายนะครับเรามาสรุปเรื่องของตัวแบตเตอรี่ตามสเปคเองเนี่ยนะครับ AirPods 4 ANC กับ AirPods Pro 2 เนี่ย การใช้งานร่วมกับเคสชาร์จใช้งานได้นานเท่ากันก็คือ 30 ชั่วโมงเท่ากันนะครับใช้งานร่วมกับเคสชาร์จมันนับยังไงนะครับสมมุติว่า ผมชาร์จมันจนเต็ม 100% นะแล้วผมหยิบขึ้นมา ฟังเพลงแล้วก็เก็บฟังเพลงแล้วก็เก็บนับไป30 ชั่วโมงนะครับก็ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้งแต่ในการใช้งานเพียวๆของมันเนี่ยอันนี้แตกต่างกันแล้ว ในการใช้งานเพียวๆนะสมมุติว่าหยิบขึ้นมา 1 ครั้งสมมุติว่าตัวนี้2ตัวนี้ชาร์จเต็มแล้วใช่ไหมเราหยิบขึ้นมาใส่หูเปิดฟังเพลงไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็น Pro 2 จะใช้งานได้อยู่ที่ 6 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัว AirPods 4 จะใช้งานได้อยู่ที่ 5 ชั่วโมงเพราะว่าตัวมันเบากว่าน้ำหนักมันต่อ 1 ข้างเนี่ยห่างกันประมาณอยู่ที่ 1 กรัมนะครับก็น่าจะมีผลต่อการใช้งานเล็กน้อยแหละ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเบากว่าแล้วก็แบตเตอรี่ในตัวก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าด้วยก็เลยทำให้ในแง่ของการใช้งานต่อการดึงออกมาจากเคสชาร์จเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานได้ 5 ชั่วโมงตัวนี้ใช้งานได้อยู่ที่ 6 ชั่วโมงนั่นเองครับ สรุปภาพรวมนะครับในปลายปี 2024 AirPods ซื้อรุ่นไหนดีนะครับ ถ้าเรียงตาม ความสดใหม่นะครับ 4 กับ 4 ANC เนี่ยน่าจะยืนระยะได้อีกประมาณปีครึ่งเลย เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ส่วน Pro 2 เนี่ยมีแนวโน้มเหมือนกันว่าช่วงกลางปีหน้ามันจะมารุ่นใหม่นะครับ เพราะว่ามันก็มีข่าวมาเยอะแล้ว แต่ถามว่าในราคาปัจจุบันนะวันนี้ที่แบบใส่โค้ดแล้วเนี่ย ผมว่าก็ซื้อมาใช้ขำๆนะแล้วความที่อีกอย่างหนึ่งคือราคามือ2ค่อนข้างแข็งนะครับ บางทีซื้อมาใส่โค้ดดีๆ ขายต่อมือ2ราคาอาจจะไม่ได้ตกมากด้วย ก็จริงๆ ซื้อได้หมดนะครับ แต่ถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับใครแล้วกัน ถ้าต้องการสุดๆไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าใส่ in-ear ตัวนี้ไปลองก่อนนะ ว่าใส่ in-ear ใส่ตัวนี้ AirPods Pro 2 แล้วมันใส่ได้อะ ผมเชียร์ AirPods Pro 2 ผมว่ามันจบกว่า ระบบตัดเสียงรบกวนที่ดีกว่า เสียงโดยรวมก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่า fitting มันดีกว่านะครับ เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ มาเต็มกว่า แล้วมันก็ยังมีฟังก์ชันที่แบบในอนาคตเมื่ออัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ๆ แล้วมันผ่านมาตรฐานของบ้านเราแล้วเนี่ย ตัวนี้จะใช้เป็นกึ่งกึ่งอุปกรณ์คอยเช็คเรื่องของความสามารถในการได้ยินของเราได้ด้วยนะครับ คือวันนี้มันยังทำไม่ได้เพราะว่าบ้านเรายังไม่เปิดฟีเจอร์นี้ให้ใช้งาน ในอนาคตจะใช้ได้ด้วย หรือจะเป็นการใส่เพื่อสุขภาพ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เราไปอยู่ในที่ที่เสียงมันดังมากๆเนี่ยใส่ AirPods Pro 2 ไปแล้วเปิดไอตัวฟังก์ชันของเขาเนี่ยตัวฟีเจอร์ลดเสียงรบกวนรอบๆเนี่ยมันจะตัดให้อัตโนมัติเลย สมมติว่าเราเดินเดินไปแล้วมันมีเสียงดังขึ้นมาปี๊ดขึ้นมาเลยเนี่ย มันก็จะช่วยสกรีนให้ก็จะทำให้ถนอมสุขภาพของเราได้ดีขึ้น ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำได้ แล้วก็ใส่ออกกำลังกายอะไรพวกนี้กระชับกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปลองแล้ว AirPods Pro 2 ใส่ก็ไม่ไหวจริงๆ มันอึดอัดมาก มันอุดอู้มากนะครับ AirPods 4 ANC ก็จะเป็นตัวเลือกที่รองลงมา ราคาที่ถูกกว่าเล็กน้อยก็มีข้อแลกเปลี่ยนมาเหมือนกัน 1 คือเป็น earbud นะครับ เรื่องของเสียงเนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อ fitting มันดีนะครับ ถ้าสมมติว่า เราไม่ได้ถูกจริตกับดีไซน์ของเขาเนี่ยบางทีใส่มันไม่แนบอ่ะก็จะรู้สึกว่าเสียงเบสมันเบาจังเลย แต่ว่าพวกฟีเจอร์โดยรวมก็ยังถือว่าให้มาใกล้ๆกับตัว Pro 2 อยู่นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ใส่ in-ear ไม่ได้ หรือว่ามีงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แทน ส่วน AirPods 4 ที่ไม่มีอะไรเลยก็เป็นหูฟังตัวพื้นฐานนะครับ ที่จะว่าใช้ขำๆในเรื่องของไมโครโฟนผมว่าจริงๆ 3 รุ่นนี้ไมค์ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าตัวไมค์ของ AirPods Pro 2 มันจะดีกว่าตรงที่มัน clean noise ได้ระดับหนึ่งแล้วมันเร่งเสียงให้เราเพิ่มได้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องไมค์เนี่ยสองตัวนี้พอๆกันไอ้ตัวนี้ก็จะดีกว่าสำหรับตัว AirPods Pro 2 นะครับ หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆเลือกซื้อ AirPods ที่ตรงกับการใช้งานของเพื่อนๆได้นะครับ ว่าแต่ใครใช้รุ่นไหนอยู่หรือว่าใช้แล้วเป็นยังไง คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยถ้าเกิดชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ